เอ่อ ก็ต้องขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกว่า เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป เอ้ย คนละเรื่อง คลิปนี้ผมจะมาบอกว่า ทำไมผมถึง เอ่อ ไม่แคสเกมมา ก็เพราะว่าอย่างแรก คอมพัง พังอีกแล้ว ไม่พังบ่อยชิบ อย่างที่สองนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ว่าง คือที่โรงเรียนเนี่ย งานครูเกต งานครูการ เยอะหมดเลย ไม่ว่าง แต่ถ้าผมจะไปยืมคอมบ้านเพื่อนแคสนี่ก็อาจจะได้นะ แต่ว่าไม่ว่างจริง และคุณรู้ไหมครับ สาเหตุที่ผมไม่ว่างคืออะไร มันง่ายมากเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนดีที่หอ อย่าผวนนะ อืม มุกควายไปหนึ่งที เงียบกันหมด เอ่อ เอาจริงๆแล้วนะครับ ก็คือคอมผมพังแล้วผมก็ไม่ว่างจริงๆแหละฮะ ต้องกราบขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เอ่อ ที่รอคอยคลิปผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ